พร้อมไหมพร้อมไหม
สามสองหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
มาเพิ่งฟังคำตัดสินมาเป็นไงบ้างคะเตยค่ะ
วันนี้
ก็ก่อนอื่นเลยใบเตยต้องขอขอบคุณศาลนะคะขอบคุณ
ให้ผู้จัดลงนิดนึงได้ไหมคะ
ท่านผู้พิพากษาที่ ให้ความเป็นธรรม แล้วก็ได้ดูพยานหลักฐานสืบทุกอย่างแล้วว่าเราก็
อืม
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ววันนี้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณขอบคุณที่ ยังมีตาชั่งแห่งความยุติธรรม
อืม
ค่ะ ก็ก็ดีใจมากค่ะ ก็ดีใจมากก็ ก็ที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย หรือไปรายการหรืออะไรที่ไหนเลย เพราะว่าเรารอวันนี้ที่ที่เป็นบทพิสูจน์
ค่ะ
ของชีวิต จริง ๆ ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณทนาย
อืม
พี่จิ้งแล้วก็น้องเฟิร์นทนายอมรนะคะ
อืม
แล้วก็น้องเฟิร์นที่ ที่สู้กันมาสู้ด้วยพยานหลักฐานเอกสารทุกอย่างใบเตยต้องบอกเลยว่าทนายใบเตยเก่งมาก ๆเก่งมาก
อืม
ๆ จริง ๆ แล้วก็
อืม
สู้ด้วยความสุจริตด้วยเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีอย่างที่บอกไปตั้งแต่
อืม
วันที่แจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
ค่ะ
อยากอยากอยากให้คุณทนายอธิบายนิดนึงค่ะในส่วนของวันนี้ที่ศาลที่ยกฟ้องอ่ะคือเป็นส่วนที่ผู้
ความ
ส่วนคดีเออ
เสียหายฟ้องตรงกับกับศาลแต่ว่ายังมีที่ฟ้องกับ ดี เอส ไอ อยู่ใช่ไหมคะอธิบายในส่วนกฎหมายให้ฟังหน่อยในส่วนคดีมันไม่ใช่คดีเดียวกัน
มันเป็นคดีเดียวกันหรือไม่เกี่ยวหรือยังไงคะ
เอาอย่างนี้นะฮะผมขอขออนุญาตนำเรียนนิดนึงว่าคดีนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเขามาฟ้องคดีโดยตรง ผู้เสียหายก็คือคนที่รับเขาบอกว่าได้รับความเสียหายจากคดีเล่น Forex เหมือนกัน อีกคดีหนึ่งก็คือคดีของของดีของของพนักงานอัยการที่ฟ้องอยู่นะครับก็อีกคดีสำนวนหนึ่งแต่วันนี้ เป็นสำนวนที่ผู้เสียหายเข้ามาฟ้องคดีโดยตรงต่อศาล
อืม
ซึ่งพยานหลักฐานถามว่าชุดเดียวกันไหมชุดเดียวกัน
ค่ะ
พิสูจน์ทุกสิ่งอย่าง สิ่งที่สงสัยเป็นภาพถ่ายที่น้องไปปรากฏไม่ว่าน้องแมนหรือน้องเตยที่ปรากฏอยู่ที่ท่านทุกคนที่เป็นสื่อออกข่าวมาที่สงสัยกันอาจจะมีบุคคลบางท่าน ที่ชี้นำสังคม ว่าน้องก็ไปเกี่ยวข้องส่วนเหล่านี้เราสามารถพิสูจน์ได้เห็นได้หมดทุกอย่างในชั้นศาลครับ
อืม
ถึงผมก็เลยบอกแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ทีมทนายเราหรือตัวผมเองเนี่ย ทำการบ้านครับ
อืม
ทำการบ้านมากๆด้วย
อืม
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสงสารนะครับสงสาร น้องแมน อีกอีกคดีหนึ่ง
อืม
ซึ่งทางตัวผมเองก็จะพยายาม ประกันตัวน้องแมนไม่ได้ให้ได้นะฮะ
อืม อืม
แล้วแล้วในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดมีการอุทธรณ์เกิดขึ้นอีกอะคะคดีจะยังไงต่อถ้าเกิดผู้เสียหายคือในในแง่ของกฎหมายอะค่ะสามารถอุทธรณ์ต่อได้ไหมในในเรื่องของถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับผลตัดสินตรงนี้
อะไรนะครับ โอ้ไอ้ส่วนนี้จะต้องเคารพการเรื่องของการการใช้ดุลพินิจของของทางตัวโจทก์นะครับว่าเขามีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ ทุกๆอย่างหรือทางเราเองก็มีสิทธิ์ที่อุทธรณ์ทุกสิ่งทุกคู่ความมีสิทธิ์นะฮะจะจะไปตัดสิทธิ์เขาไม่ได้ครับต้องสุดแท้แต่ของเขาอะครับ
เตยอะคะความความความอัดอั้นวันนี้คือที่ผ่านมาเรามั่นใจในเขาเรียกว่าเอกสารหลักฐานเราอยู่แล้ว
ค่ะก็มั่นใจอยู่แล้วแล้วก็ ก็ได้รับความเป็นธรรมคือเอาจริงๆอย่างที่บอกว่าขอบคุณขอบคุณ ทางศาลอาญาค่ะขอบคุณผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมกับ ตัวใบเตยแล้วก็ทุกๆคน
อืม
มากๆเลยคือณวันนี้ความยุติธรรมยังมีอยู่จริงแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจที่สำคัญเลยกำลังใจทนายทนาย ทนายมีส่วนสำคัญมากค่ะแล้วก็ ขอบคุณครอบครัวขอบคุณแฟนคลับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณโอกาสในการ ทำงาน ทุกๆอย่างเลยที่วันนี้มีมอบมาให้เราแล้วก็ ขอบคุณมากที่ให้โอกาสใบเตยได้กลับไป ดูแลครอบครัวได้กลับไปดูแลลูกแล้วก็ได้กลับไป ร้องเพลงรับใช้แฟนเพลงแฟนละคร ดีใจดีใจที่สุดค่ะดีใจมาก
เตยรอคอยวันนี้มานานแค่ไหน
ๆก็ ก็เท่าที่พี่ๆนักข่าวทราบตั้งแต่ปีที่แล้วเกือบปี
อืม อ่ะ อืม
ที่อดทน
เตยอืม
กับทุกๆอย่าง
อืม
ค่ะ
ที่เตยให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เตยบอกว่าเราพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาชีวิตตอนที่อยู่ข้างในเพื่อที่จะออกมาวันนี้
ใช่ค่ะ
เออมันมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราสิ่งที่เราแบบอดทนมานานไหมคะเตยค่ะ
ในส่วนของ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าก็จะบอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอค่ะ
ในส่วนของคดีแมนนะคะยังไงต่อคะหลังจากนี้
แล้วหลัง
อืม
เอ่อเดี๋ยวให้ทางทนายแล้วก็ทางครอบครัวพี่แมนเป็นคนชี้แจงค่ะ
ใน ในส่วนในส่วนของคดีนี้ หลักฐานถามว่าชุดเดียวกับน้องเตยไหมเป็นชุดเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนเนี้ย ในส่วนของอีกคดีหนึ่งที่เป็นซึ่งซึ่งซึ่งในกรกฎานี้จะมีการสืบพยานเราก็อาจจะเราเราไม่ใช่อ่านนะเราใช้หลักฐานชุดนี้ครับเป็นแนวทางต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าน้องแมนกับน้องเตยเขามีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ นะครับ ที่ผมบอกว่า สังคมไปเชื่อในลักษณะของ ชี้นำ
ค่ะ
แต่ในข้อเท็จจริงหรือเรื่องในทางนำสืบเส้นเงินหรืออะไรต่างๆ ไม่มีเลยนะครับ คำว่าชักชวนของหรือเป็นดาวไลน์หรืออะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับ
ดังดังนั้นอิสรภาพที่ใบเตยเสียไปต้อง
อืมการชดเชยมันจะมีการเรียกร้องอะไรบ้างไหม
ต้องเรียกร้องชดเชยกลับมาไหม
อ๋อไอไอส่วนนี้ในการชดเชยนี้ผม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 ไม่อาจไม่ไม่ขอตอบนะครับ
คะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
ค่ะ
นะครับ มันจะเป็นสภาพยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับที่ยื่นขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ขั้น
ก็ สำหรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขั้นตอนตรงนี้นะครับมันยังไม่ถึงในเรื่องของจุดตรงนั้นนะครับ
ค่ะเรายังไม่ได้ไม่ได้มองถึงตรงนั้น
ผมผมไม่อยากจะจะจะตอบก้าวล่วงไปถึงลักษณะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะไปทบเรื่องของของ ศาลอะไรพวกนี้ฮะ
อ่า
แต่ในส่วนของใบเตยมีความรู้สึกว่าเราแบบในสิ่งที่เราสูญเสียไป
ขออนุญาตจริง
สูญเสียไป
หกเดือนนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะได้รับการชดเชยยังไงไหม
เราอยากจะเรียกรับ
ก็อย่างที่บอกค่ะสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ
อืม
แสดงว่าเรายอมรับ กับ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็ให้เป็นเป็นเรื่องของการดำเนินการทางทนายแล้วก็ทางกฎหมายในอนาคตละกันค่ะณวันนี้ก็แค่นี้ก็พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้แล้วก็ ก็พอใจกับตรงนี้ค่ะ
ขออนุญาตแม่ป๋องบ้าง
แม่ป่อง
ค่ะ
แม่ป๋อง
แม่แม่แม่ป่องตรงกลางก็ได้ค่ะแม่
ค่ะ
แม่พูดถึง เคสพี่แมนหน่อยว่าตอนนี้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่ออะไรยังไงบ้างคะ
ก็เราสู้มาตลอดนะคะ ตั้งแต่ต้น สองสาม ปีกับคุณทนายเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่านศาล ที่ท่าน ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเรา ครอบครัวแม่ ซึ่งเราบอบช้ำมานานหลายปี เราโดนใส่ความ เราโดนชื่อเสียงของเรา โดยเฉพาะนามสกุลคุณแม่ มัน มัน มันเรียกร้องกลับมาไม่ นะ อืม แต่ไม่เป็นไร แม่อโหสิกรรม กับคนที่ทำให้เรา บอบช้ำ แล้วก็ เสียชื่อเสียง แม่อโหสิกรรม
ตอนตอนนี้มีอะไร
กรรมใดก็กรรมนั้น แล้วก็ขอบคุณศาลที่ยังมีความยุติธรรมให้แก่เรา แล้วแม่ก็หวังให้คุณทนาย คุณอมร
ค่ะ
ช่วยน้องแมนในเรื่องการ
อ๋อ
ประกันตัว
แสดงว่าคุณแม่ยังมีหวังว่าอยากจะพาพี่แมนออกมา
ค่ะ ต้องมีหวังค่ะ เพราะว่าแม่ทราบว่า หลักฐานเรามีแน่นหนานะคะ แล้วก็ที่เราโดนมามากมายก่ายกองเนี่ย เราโดนทั้งสื่อ ทั้งโซเชียล
ค่ะ
สื่อดีก็มี สื่อไม่ดีก็มี
ค่ะ
นะ เราไม่ได้ว่าใคร อันเนี้ย อันนั้นน่ะเราไม่ได้แก้ตัวมาเลย สองปีเต็ม
ค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าเรานิ่งซะจะดีกว่า มันจะได้ไม่บานปลาย แต่ปรากฏว่า เขียนกันจนเราเสียหาย แม่เสียน้ำตาไปเยอะแล้ว แต่ว่าต่อไปนี้แม่จะ แม่ คือแม่สู้เพื่อลูกมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่พี่แมนเข้าไปอยู่ในนั้น
ค่ะ
สิบ เดือน แม่สู้ตลอด และแม่ไปเยี่ยมทุกวันที่แม่ ไม่ไปถ่ายละครหรือแม่ไม่มีงาน แล้วก็พี่แมนก็เข้มแข็ง แม่ก็บอกว่าพี่แมนต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทน สักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏ
ถ้าถ้าที่ได้คุยกับแมนนะคะมีอะไรที่แมนรู้สึกว่าเป็นกังวลที่สุดไหมคะคุณแม่
นะคะ คิดถึงลูกมากค่ะ
อืม
โดยเฉพาะ คิดถึงลูก คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงครอบครัว แล้วเวทมนต์ก็ ตอนนี้ก็โตแล้ว เขาเข้าไปตอนนั้นเวทมนต์สองขวบกว่า ตอนนี้เวทมนต์สามขวบเจ็ดเดือน พี่แมนไม่ได้เห็นหน้าลูกมาสิบเดือนกว่า อันเนี้ยแม่สงสาร สงสารลูกแม่มาก
ค่ะ
ความเป็นแม่นะ เราก็รู้ว่า มัน มันทรมานขนาดไหน ก็รอว่าความยุติธรรมและความจริงจะปรากฏ ให้คุณอมรพูดต่อค่ะ
คือคือวันนี้ในส่วนของของน้องแมนนะครับ ก็ พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าระดับหนึ่งว่า หลักฐานที่เราจะ ดำเนินการสู้ในคดีที่จะถึงนี้ในกรกฎาเนี่ย เรามีหลักฐานอะไรบ้าง เป็นช่องทางอะไรบ้างที่ให้ให้การต่อสู้นะครับ แต่ทีนี้ ต้องให้กำลังใจน้องแมนนิดนะครับเพราะว่าน้องแมนเองเนี่ยประกันตัวยังไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทางเราก็ไม่ย่อท้อที่จะขอยื่นประกันตัวน้องแมนอยู่ นะครับสงสารคุณแม่ครับแล้วก็น้องเวทมนต์นะครับ สภาพของเด็กๆอะครับ พ่อไม่อยู่อยู่แต่แม่ ต้องตอบคำถามว่าพ่อไปไหน
ถามทุกวัน
พ่อไปไหนไอ้ผู้ใหญ่ก็จะพูดตรงๆก็ไม่ได้
ต้องโกหก
ต้องโกหกไปอะครับ นี่คือความปวดร้าวของครอบครัวของของครัวของคุณแม่จริงๆ
ครอบครัว
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเมื่อเมื่อเรามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ทางคดีเราก็ขอใช้สิทธิ์ทางศาลให้เต็มที่ครับ
ของแมนนี่มี
ผมเชื่อในความเรื่องของความความว่าสุจริตคือเกราะบังศาสตร์พ้องมันสามารถที่จะ เป็นศาสตราที่ป้องกันอะไรทุกๆอย่างถ้าเราสุจริตมาศาลด้วยมือสะอาด นะครับ กระบวนการเหล่านี้ผมเชื่อเชื่อในกระบวนการยุติธรรมวันนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า
ใช่ค่ะ
สำนวนคดีนี้ ท่านได้วินิจฉัยและดูพยานหลักฐานของเราด้วย ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ทนายครับศาลให้เหตุผลว่าอะไรครับทำไมถึงพิพากษายกฟ้อง
ศาลให้เหตุผลก็คือมันเป็นเรื่อง เรื่องนี้นะครับ ที่ผมถ้าจำได้เราเป็นเรื่องของเป็นการผิดสัญญานะครับการเป็นการผิดสัญญาแล้วก็ในส่วนทางแพ่งเนี่ย ก็มีการชำระ ศาลพิพากษาชำระทางบริษัทชำระแก่แก่ผู้เสียหายนะครับส่วนของผมเองเนี่ย มีแค่ภาพถ่ายอะครับ เส้นเงินก็ไม่มี นะครับถามว่าผู้เสียหายคนนี้เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งในคดี Forex นะครับเท่านั้นเอง ก็ว่ากันต่อกันในเรื่องของของของคดีต่อไป
คดีใหญ่ใช่ค่ะ
ของของดีเจแมนมีมีแนวโน้มไปทางที่ดีคือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะในแง่ของความหวังตอนเนี้ย
นะครับ ก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ เพราะครั้งหนึ่งน้องไม่สามารถต่อสู้อะไรได้เลย ได้แต่มองเมื่อไหร่จะถึงวันนัดวะ สู้คดีสืบพยานยังไง วันนี้ก็ได้มีการสืบพยานแล้วบางส่วน ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มีการปลดปล่อยแล้วครับในเรื่องของการนำเสนอเป็นหลักฐาน ทีนี้ถามว่ากลัวไหมในสำนวนนั้นไม่มีกลัวครับ เดินหน้าต่อไปเพราะเราเชื่อมั่นในหลักพยานหลักฐานของเราครับ
หมายหมายความว่าจะเอาคำพิพากษาที่ศาลยกฟ้องวันนี้ไปใช้ต่อสู้ในคดีที่ดีไอฟ้องใช่ไหมครับ
ใบเตยยัง เรื่องกำไรอี
เรา
ถ้าถามว่าในเรื่องของทนายความอะครับมันก็มีส่วนที่จะต้องนำเสนอไปหลักฐาน หรือแนวคำพิพากษาเพื่อที่จะให้ศาลในสำนวนหนึ่งเห็นว่าเราก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
วันนี้ยกฟ้องไปหนึ่งคดีของของใบเตยกำไร อี เอ็ม ยังต้องใส่ยังไงบ้างนะคะ
อันนี้อันนี้คนละสำนวนครับผมผมผมไม่อาจก้าวล่วงได้ครับ
ไม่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 เกี่ยวกัน
คืออ่ะ ใบเตยต่อไหม ใบเตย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 
ที่ในส่วนของใบเตยนี่กี่สำนวนอ่ะ ตอนนี้มีฟ้องสองสำนวนนะครับอันนี้คือสำนวนที่ที่ทางผู้เสียหายมาฟ้องด้วยด้วยตัวเองต่อศาลและอีกสำนวนหลักก็คือที่ที่เป็นข่าวครับก็คือพนักงานอัยการนั้นก็ว่าในเรื่องของ ในการชั้นสืบพยานกรกฎาเนี่ยครับ
เรียกว่าคดียังไม่สิ้นสุด
ครับยังไม่สิ้นสุดครับแต่ก็มันก็สามารถที่เรา มันเป็นข้อเท็จจริงที่ค่อนข้าง เช่นเดียวกันนะฮะ เรียกเรื่องของการเล่นการเข้ามาสมัครการเข้ามาเล่นคดีโฟเล็ก นะครับ
โอเคนะนะเป็นว่าขอบใจแล้วนะ เตยจ๋าเตยจ๋า ไม่เรื่องของของเตยของเตยของเตยครับ
เอาไปเตยเข้าตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ เอ่อเตยเนี่ยน้องเขามีเขาเขามีประกันตัวเกี่ยวกับเรื่องของคดีนู้นอยู่ครับทีนี้การใช้คำถามขออนุญาตนิดนะครับเราจะไม่ตอบก้าวล่วงไปในอีกสำนวนหนึ่งนะครับ ขอนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันกระทบสิทธิต่อศาลอะไรเดี๋ยวมันจะลำบากนะครับขออนุญาตครับเตยน้อง
แผนอนาคตต่อจากนี้
เออ
ก็อนาคตต่อจากนี้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยค่ะก็ยังมีงาน รอ เอ่ออย่างวันที่ยี่สิบสามนี้ก็ฝากละครบัลลังก์ลูกทุ่งด้วยนะคะ on air ตอนแรกค่ะแล้วก็ คอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตแล้วก็ ก็คงจะได้ติดตามมีเซอร์ไพรส์ขึ้น คอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตนะคะก็ก็คงจะทำมาหากินเต็มที่เพื่อ เลี้ยงเวทมนต์อย่างดีที่สุดแล้วก็ แล้วก็ คงจะ กลับไปรับใช้แฟนเพลงค่ะแฟนละครทุกๆคนเหมือนเดิมค่ะขอบคุณขอบคุณกำลังใจคือจะบอกว่าอย่างที่บอกว่า ทุกคนอยู่เคียงข้างใบเตยเสมอเลยไม่มีใครที่ห่างหายไม่มีใครที่หนีหายเลยขอบคุณขอบคุณ ค่ายตัวเองที่ยังแบบ คอยดูแลถามไถ่ขอบคุณเฮียขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกค่ายที่ติดต่องานมาขอบคุณทุกเจ้าภาพทุกคนที่ยังเชื่อมั่นแล้วก็ ยัง ยังเอ็นดูศิลปินลูกทุ่งนุ่งสั้นคนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใบเตยแล้วหลังจากวันนี้คือมันมีแรงมีกำลังใจในการรับงานแล้วก็ทำเรียกว่าลุยให้เต็มที่กว่าเดิมได้
ค่ะก็เพื่อลูกค่ะทุกอย่างเพื่อเวทมนต์
แล้วสู้เพื่อแมนด้วยใช่ไหมคะเราก็ยังแบบ เพื่อเพื่อแมนด้วยก็คือแบบจะเคียงข้างแบบนี้ไป ตลอด
ค่ะ
เราได้คุยกับพี่แมนบ้างคะว่าเรื่องของผลวันนี้มันเป็นยังไง
ก็ได้คุยค่ะก็ได้คุยก็ได้เจอก็ ก็
ทำให้เขามีกำลังใจ
ใช่ค่ะก็ยังช่วย มันมันมันเอาจริงๆไม่ต้องมีอะไรต้องพูดกันเยอะค่ะแล้วก็ ก็ พยายามก็ช่วยดูแลกันจนถึงที่สุดค่ะ
อย่างพี่แมนเขามีกำลังใจดีขึ้นไหม
ก็หลังจากวันนี้ไปไปใจว่าก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
ฝากความเป็นห่วงใยอะไร
ค่ะ หลักๆก็ฝากฝากฝากเยอะค่ะ ฝากถึงลูกเป็นหลัก
จริงๆพี่พี่แมนไม่ได้เจอหน้าลูกนานแล้วเตยได้เวลาไปเจอพี่แมนแล้วได้บอกอัปเดตอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ่าก็ส่วนใหญ่ส่งจดหมายค่ะ
อืม
จะมีจดหมายออนไลน์ก็ได้ส่งไปตลอด
ก็คือตอนนี้ใบเตยกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวแบบทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
เห็นนะเห็นนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอ insert
อินเสิร์ตนะ
insert หน่อยนะคะใบเตยค่ะ
ขอ insert หน่อยครับ
เตย insert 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 พี่เตย insert กับลูก
ขอ insert หน่อยครับ พี่เตยพี่เตยขอ insert หน่อย